เมื่อกลุ่มนักศึกษาที่ติดเกาะเริ่มทำร้ายกันเอง แต่จู่ๆก็มีหนึ่งในสมาชิกในกลุ่มที่ออกมาสารภาพว่าเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นเป็นฝีมือของเธอ แต่มันจะใช่เธอจริงๆหรือไม่ และวิญญาณของไลลาที่ใครหลายๆคนเห็น เธอมีอยู่จริง หรือทุกคนเพียงแค่หลอนไปเอง
จะรักใครฉันไม่รู้ฉันส่งถึงงานคู่ของเราให้ใครก็ไม่เอาขอเพียงแต่เธอเท่านั้นผมพายฉันที่จะเป็นเด็กดี
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผม
Speaker, speaker.
วันนี้ ผมจะมาทำการสปอยซีรีส์เรื่อง Remember สิบห้า ใน อี พี ที่ หก เนื้อหาในคลิปนี้เป็นเพียงแค่การสปอยเท่านั้นนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใด ผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยเลยกันนะครับ สำหรับคนที่ต้องการรับชมซีรีส์เรื่องนี้แบบเต็มๆ สามารถรับชมผ่านทางแอปพลิเคชัน VIU Remember สิบห้า ใน อี พี ที่ หก เรื่องราวย้อนไปในอดีตในตอนที่ไลลากับแม็กมานั่งติวหนังสือกัน และแม็กก็ขอตัวเพื่อจะไปซื้อขนมให้กับไลลา หลังจากนั้นไลลาก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาอ่าน และเธอก็เห็นว่ามีคนในโรงเรียนแอบถ่ายรูปของเธอกับแม็กไปลง Twitter แล้วก็ถามว่านั่นคือแฟนพี่ไลลาหรอ ไม่เห็นจะเข้ากันเลย แฮชแท็กเศร้าใจ แฮชแท็กโรงเรียนดัง แล้วก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์ว่าเนิร์ดสัตว์เด็กแถวบ้านกูยังดูดีกว่า นึกว่าแฟนพี่ไลลาจะเท่กว่านี้ ซึ่งขณะนั้นเองแม็กก็เดินกลับมา แล้วก็เห็นว่าสีหน้าของไลลานั้นแปลกๆ แม็กจึงถามไลลาไปว่าไลลานั้นเป็นอะไร แต่ไลลาก็ไม่ได้ตอบ และเรื่องราวก็ตัดไปที่บิล แล้วก็แดน ซึ่งขณะนั้นแม่ของแดนก็โทรเข้ามา แล้วก็ชวนแดนนั้นไปกินข้าว แต่ที่แท้จริงผู้หญิงที่คุยกับแดน ไม่ใช่แม่แท้ๆของแดน แต่เป็นแม่ของบิลต่างหากพอจะว่าไปทั้งสองคนนี้ก็กลับกลายเป็นครอบครัวเดียวกันโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ เพราะว่าพ่อของแดนไปแต่งงานกับแม่ของบิล ซึ่งผู้หญิงที่โทรมาหาแดนนั่นคือแม่ของบิลที่พยายามจะปรับตัวให้เข้ากับแดน แดนจึงขอโทษบิลไปว่าเขาก็รู้สึกผิดที่เรื่องราวแบบนี้มันเกิดขึ้น จึงทำให้แม่ของบิลไม่ค่อยมีเวลาให้กับบิลเลย บิลก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอก ส่วนหนึ่งพ่อของเขาก็ผิดด้วย ขณะที่ทั้งสองคนนั้นเดินมา เขาก็เดินผ่านจุดที่ไลลากำลังนั่งคุยกับเนียสอยู่แดนจึงถามไปว่าบิลนั้นสนใจไลลาหรอ แต่ไลลานั้นคบกับแม็กไม่ใช่หรอ บิลจึงบอกไปว่าเขาไปส่อง Facebook ของไลลาแล้ว ไม่มีรูปคู่กับแม็กเลย คิดว่าคงไม่ใช่แฟนกัน แต่เป็น friend zone มากกว่า บิลจึงอยากลอง และเขาก็เดินเข้าไปทักทายไลลา และถามไลลาว่าเย็นนี้ไลลานั้นว่างหรือเปล่า ซึ่งไลลาก็บอกว่าเธอไม่ได้ติดอะไรระหว่างที่ไลลากับบิลกำลังคุยกัน แม็กที่ยืนอยู่ด้านบนก็มองทั้งสองคนนั้นที่กำลังคุยกันอย่างสนุกสนาน และเรื่องราวย้อนไปในตอนที่ไมค์เธอมีอาการชักแล้วก็สลบไป เมื่อเธอตื่นขึ้นมา ตอนนี้ก็เป็นเวลากลางคืน แต่คนที่อยู่ตรงหน้าของเธอกลับกลายเป็นไลลา เธอจึงถามกับไลลาไปว่านี่ไลลายังไม่ตายหรอไลลาจึงบอกไปว่าทำไมล่ะถ้ากูตายไปชีวิตมึงคงจะดีมากสินะเพราะมึงก็อยากให้เป็นเช่นนั้นอยู่แล้วไลลาต่อว่าไมค์ว่าไมค์นั้นพร้อมที่จะหักหลังเพื่อนๆทุกคนอยู่แล้วแต่ขณะที่ไลลากำลังพูดต่อว่าไมค์อยู่จู่ๆไลลาก็หายตัวไปและเรื่องราวก็ย้อนไปในวันที่ไมค์เธอนั่งเล่นโทรศัพท์มือถืออยู่บนดาดฟ้าซึ่งเธอกำลังดูคลิปที่บิวนั้นสบายให้ไลลาอยู่นั่นเองขณะนั้นแม่ของไมค์ก็โทรเข้ามาแล้วก็บอกว่าพ่อของเธอนั้นกำลังจะต้องผ่าตัดต้องใช้เงินด่วนพ่อของไมค์ก็เป็นเนื้องอกในสมองเหมือนกับไมค์ณปัจจุบันที่กำลังเป็นอยู่ขณะนั้นโบโซก็ขึ้นมานั่งกับไมค์แล้วก็ถามว่าไมค์นั้นเป็นอะไรไมค์จึงบอกไปว่าพ่อของเธอนั้นเข้าโรงพยาบาลเธอจะต้องไปที่โรงพยาบาลและตอนนี้เธอก็ต้องใช้เงินด้วยเธออาจจะต้องดรอปเรียนไปก่อนแต่โบโซก็บอกไปว่าเดี๋ยวเขาจะไปยืมเงินพ่อให้พ่อเขาน่ะมีเงินเก็บอยู่ไมค์ก็บอกว่าพ่อคงไม่ให้มาง่ายๆหรอกแต่โบโซก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะไปขโมยมาให้ไมค์ไมค์จึงบอกว่าถ้าทำแบบนั้นโบโซไม่ต้องมายุ่งกับไมค์อีกเลยโบโซจึงตอบตกลงและบอกว่าไม่ยุ่งก็ได้แต่เขาอยากเห็นไมค์นั้นมีความสุขแค่นั้นเขาก็ดีใจแล้วไมค์จึงบอกไว้ว่าเธอไม่ได้คิดเช่นนั้นแต่ไม่อยากให้โบโซนั้นทำผิดและไมค์กับโบโซก็กอดกันและไมค์ก็ขอตัวอยู่คนเดียวซึ่งจู่ๆไมค์เธอก็เปิดโทรศัพท์มือถือซึ่งนั่นมันก็เป็นสำเนาบัตรของเนสที่ไมค์เธอจะเอาสำเนานี่ไปขอทุนคนพิการนั่นเองและเรื่องราวก็ตัดกลับมาที่เกาะในตอนที่เคนและก็เพโตกำลังตามหาร่างของลุงชัยแต่เมื่อพวกเขานั้นมาตรงจุดนั้นที่เขานั้นเคยเห็นร่างของลุงชัยกลับหายไปแล้วทั้งสองคนนั้นจึงคุยกันว่าลุงชัยอาจจะถูกใครบางคนวางยาก็เป็นได้หลังจากนั้นเรื่องราวก็ตัดมาที่กลุ่มเพื่อนๆที่ไมค์นั้นวิ่งเข้ามาแล้วก็มาห้ามทุกคนไม่ให้ฆ่ากันไมค์เธอจึงสารภาพกับทุกคนไปว่าเธอนี่แหละที่เป็นคนปล่อยคลิปบิลกับไลลาถ้าอยากจะทำอะไรก็ให้มาทำเธอเลยเธออยู่ตรงนี้แล้วณตอนนี้ไมค์เธอเป็นเนื้องอกในสมองและอยู่ได้อีกไม่นานเธอจึงจะยอมรับผิดทุกอย่างเรื่องราวย้อนไปในอดีตในตอนที่ไมค์เธอมาซ้อมไวโอลินในทุกๆวันแต่วันนี้อาจารย์มาบอกกับไมค์ว่าไมค์จะไม่ได้ลงแข่งแล้วคนที่ได้ลงแข่งนั่นคือไลลาและโบโซก็มาหาไมค์จะชวนไมค์ไปหาอะไรกินแต่ไมค์นั้นก็ปฏิเสธเพราะเธอนั้นอารมณ์เสียโบโซจึงถามไปว่าไมค์นั้นเป็นอะไรไมค์จึงระบายให้โบโซได้ฟังว่าเธอน่ะไม่ได้ไปแข่งไวโอลินแล้วแต่คนที่ได้ไปนั่นคือไลลานั่นเองเธอพยายามทำมาตลอดซ้อมมาในทุกๆวันพ่อแม่ของเธอก็หวังมากในเรื่องนี้และเธอจะทำอย่างไรเพราะว่าสิ่งที่เธอนั้นเก่งและทุ่มเท มีเพียงแค่ไม่กี่อย่าง และนั่นก็คือไวโอลินด้วย แต่ผิดกับไลลาที่ไลลาไม่ได้ทำอะไรเลย พยายามเพียงแค่นิดเดียว แต่กลับได้ลงแข่ง ทั้งๆวันที่มาออดิชั่น ไลลาสีโน้ตผิดด้วยซ้ำ ไมค์เธอจึงโยนไวโอลินของเธอทิ้ง และบอกว่าจะไม่เล่นแล้ว ขณะนั้นไมค์ก็มีอาการปวดหัว โบโซจึงเข้ามาพยุงไมค์เรื่องราวตัดกลับมาหน้าปัจจุบัน ไมค์เธอจึงเล่าต่อไปว่า ตั้งแต่วันนั้นจึงทำให้เธอได้รู้ว่า เธอก็เป็นเนื้องอกในสมอง และก็อยู่ได้อีกไม่นาน เธอไม่สนใจอะไรทั้งนั้น หลังจากนั้นเธอก็ตัดสินใจปล่อยคลิปของไลลาและก็บิล เพราะเธอต้องการให้ชีวิตของไลลานั้นพังบ้าง เหมือนกับชีวิตของเธอ ซึ่งโซน่าก็ต่อว่าไมค์ว่าทำไมต้องทำแบบนี้ด้วย เห็นไหมว่าทุกคนนั้นเดือดร้อนแค่ไหน บิลกำลังจะเข้าไปทำร้ายไลลา แต่โบโซเข้ามาขวางเอาไว้ ขณะที่ทั้งสองคนกำลังทะเลาะกัน จู่ๆก็มีเสียงปืนดังขึ้น ซึ่งคนที่ยิงนั่นก็คือเคนนั่นเอง เคนจึงบอกให้ทุกคนนั้นหยุดฆ่ากันได้แล้ว และเรื่องราวก็ย้อนไปในตอนที่เคนกับเพโตพยายามตามหาร่างของลุงชัย แต่พวกเขาได้เจอกับกล่องเครื่องมืออะไรบางอย่างกล่องหนึ่ง จึงไปเปิดมันและได้เจอเอกสารของลุงชัย ซึ่งเขาก็ได้รู้ว่ากล่องนี้มันเป็นของลุงชัยนั่นเอง แล้วก็ได้เจอกับพวกยาของลุงชัย เมื่อเปิดไปเปิดมาก็ได้เจอกล่องที่มีปืนกับกระสุนอยู่ด้านใน เคนเขาจึงเอาปืนนี้มาเพื่อมาขู่ทุกคนให้ทุกคนนั้นเลิกฆ่ากัน เพโตจึงบอกไปว่าในกล่องนั้นมันมีรอยอ้วกของลุงชัยด้วย ลุงชัยอาจจะถูกวางยา ซึ่งโซน่าก็บอกว่าในกระเป๋าของไมค์มียาเบื่อหนูอยู่ และเรื่องราวก็ย้อนไปในตอนที่ไมค์เธอเอาผงอะไรบางอย่างเทลงไปในน้ำ แต่นั่นมันเป็นยาของเธอไม่ใช่ยาเบื่อหนูแต่อย่างใด ซึ่งไมค์เธอก็พยายามปฏิเสธ แต่เธอคิดว่าถ้าเธอพูดไปก็ไม่มีใครเชื่อ เธอจึงยอมรับไปเลยว่าเธอนั่นแหละที่เป็นคนทำ โบโซจึงพยายามบอกกับไมค์ว่าไมค์ไม่ต้องพูดแบบนี้ก็ได้ ถ้าไมค์ไม่ได้เป็นคนทำ ไหนบอกกับเราว่าเธอไม่ได้เป็นคนทำไง ซึ่งไมค์ก็บอกว่าแล้วทำไมเราต้องบอกความจริงกับเธอด้วย เราไม่ได้เป็นอะไรกันสักหน่อย บิลกำลังจะเข้าไปทำร้ายไมค์แต่โบโซก็ยังเข้ามาขวางไว้อยู่ เพราะว่าเขานั้นรักไมค์เคนก็ยังคงยิงปืนขู่เหมือนเดิม และบอกให้ทุกคนนั้นเลิกฆ่ากันได้แล้ว และให้มาโฟกัสเกี่ยวกับคนที่ทำเรื่องแบบนี้ ที่ส่งข้อความให้ทุกคนนั้นมาติดก่อ เพโตจึงถามโฟนไปว่ากระเป๋าของโฟนนั้นอยู่ที่ไหน โฟนจึงชี้เข้าไปในเต็นท์ หลังจากนั้นเพโตก็เดินเข้าไปที่เต็นท์ แต่จู่ๆเขาก็เดินออกมาด้วยร่างกายที่ถูกทำร้าย และถูกมีดฟันมา ซึ่งอาการเขาก็สาหัสมากๆ และเรื่องราวก็ย้อนไปในวันที่โฟนแล้วก็เจลกำลังนั่งมองเคนที่เพิ่งมาเรียนใหม่วันนี้วันแรก เคนนั้นหาห้องเรียนอยู่ เจลนั้นสนใจเคน แต่โฟนก็พยายามบอกกับเจลไปว่าอย่าเพิ่งรีบมีแฟนเลย ให้อยู่เป็นเพื่อนกับเธอไปก่อน แต่เคนนั้นก็เดินเข้ามาในห้องพร้อมกับเพโต และเคนกับเจลก็ได้ทำความรู้จักกัน หลังจากนั้นทั้งสองคนก็สนิทสนมกันอย่างรวดเร็ว แต่ดูเหมือนว่าเพโตแล้วก็โฟนจะไม่ค่อยชอบใจในความสัมพันธ์ของสองคนนี้ จนโฟนนั้นต้องลุกหนีไปเลย เพโตจึงเดินตามโฟนไป แล้วก็ได้คุยกันจึงได้เริ่มสนิทกัน หลังจากนั้นเรื่องราวก็ตัดมาหนึ่งเดือนต่อมา เช้าวันนี้เคนได้มาเล่าให้เพโตฟังว่าเจลนั้นไปหาเขาที่บ้านเมื่อคืน เขาเลยจัดสบัติเฮอย่างเมามันซะ เพโตจึงบอกไปว่าคบกันแค่เดือนเดียวเองเนี่ยนะ แต่เคนก็บอกว่ามันไม่สำคัญหรอก และเคนก็ยุให้เพโตนั้นจีบโฟนด้วย หลังจากนั้นโฟนกับเพโตก็กำลังจะเอาสมุดไปไว้ที่ห้องพักครูด้วยกัน ทั้งสองคนจึงคุยเกี่ยวกับเรื่องที่เจลไปหาเคนที่บ้าน พวกเขานั้นรู้สึกว่ามันเร็วมากๆ เมื่อโฟนนั้นรู้ว่าเธอนั้นหมดหวังในตัวของเจลแล้ว เธอจึงถามกับเพโตไปว่าคบกันไหม ซึ่งเพโตก็ตอบตกลง และเรื่องราวก็ตัดมาณปัจจุบัน เคนรีบไปพยุงร่างของเพโตที่เขานั้นเสียชีวิตไปต่อหน้าต่อตาของเคน จนเคนนั้นร้องห่มร้องไห้และบ้าคลั่ง จึงหยิบปืนขึ้นมา และยิงสาดใส่ทุกคน ทุกคนจึงพากันวิ่งหนีแยกย้ายกันไป โฟน เธอยังคงไล่ล่าเจล เจลจึงบอกกับโฟนไปว่า หลังจากนี้เธอจะอยู่กับโฟนไปตลอดชีวิตเลยก็ได้ แต่โฟนนั้นก็ไม่เชื่อ และคิดว่าเจลนั้นโกหก รวมถึงด่าว่าเจลที่ทำให้ตาของเธอนั้นเป็นเช่นนี้ ทั้งสองคนนั้นต่อสู้กันไปกันมา จนทำให้กิ้งตกลงไปจากเนินหินและเรื่องราวก็ตัดมาที่โซน่าที่พาเนทนั้นวิ่งหนี แต่เนทนั้นหกล้มจนหัวไปกระแทกหินจนสลบไป ขณะนั้นบิลก็ตามโซน่ามาจนเจอ โซน่าจึงบอกไปว่าจะมายุ่งอะไรกับเธออีก คนที่ปล่อยคลิปของบิลคือไลลาไม่ใช่เธอ แต่บิลก็บอกว่ายังไงเขาก็เก็บโซน่าไว้ไม่ได้ โซน่าจึงบอกไปว่าบิลคงจะกลัวสินะ ว่าคนที่บิลนั้นชอบอย่างเนทจะมารู้เรื่องที่บิลนั้นทำระยำกับโซน่า ซึ่งบิลเขาเคยบังคับสบัติเหตุโซน่าโดยที่เธอนั้นไม่เต็มใจ บิลจึงต้องการเก็บเรื่องนี้ให้เป็นความลับ ให้มันจบลงที่เกาะนี่ ขณะที่บิลกำลังจะง้างขวานของเขาทำร้ายโซน่า แต่จู่ๆตัวของเขากลับถูกใครบางคนลอบทำร้าย จนมือของเขาได้รับบาดเจ็บ เรื่องราวจึงย้อนไปในวันวาเลนไทน์ บิลเขาได้เอาดอกกุหลาบช่อใหญ่มาให้กับเนท ซึ่งเนทก็เข้าใจว่าบิลจะฝากไปให้ไลลา แต่บิลนั้นก็สารภาพว่าเขารู้สึกดีๆกับเนท ในตอนที่เขานั้นขอให้เนทช่วยเป็นแม่สื่อจีบไลลา เขาได้คุยกับเนทมากยิ่งขึ้น จนเขานั้นรู้สึกดีกับเนท แต่เนทก็บอกว่าเธอไม่ได้ชอบบิล เพราะว่าเธอมีคนที่ชอบอยู่แล้ว ซึ่งคนที่เธอชอบนั่นก็คือแม็กนั่นเอง และเรื่องราว REMEMBER สิบห้า ใน อี พี ที่หก ก็ได้จบลง ซึ่งเรื่องราวใน อี พี นี้นะครับผม ก็ได้คลายปมหลายปมอยู่เหมือนกันนะครับ ส่วนความชั่วร้ายที่บิลนั้นเคยทำกับโซน่า ก็คือบิลนั้นเคยทำระยำกับโซน่าไว้นั่นเอง และอีกเรื่องหนึ่งก็คือแดนกับบิล ทั้งสองคนนี้มาเป็นครอบครัวเดียวกันโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ และจุดเริ่มต้นของความรัก เคน เจล โฟน และเพลโต ที่สุดท้ายแล้วทุกคนก็ต้องมาทยอยเสียชีวิตไปในเกาะแห่งนี้ และพวกเขาจะรอดไปได้หรือไม่ ส่วนไลลาล่ะ เธอเป็นใคร ดวงวิญญาณ หรือทุกคนนั้นแค่หลอนไปเอง มาติดตามรับชมใน Remember สิบห้า ใน อี พี ต่อๆไปนะครับ เนื้อหาในคลิปนี้เป็นเพียงแค่การสปอยเท่านั้นนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใด ผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์กันด้วย อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ
จะรักใครฉันไม่รู้ฉันฝันถึงงานคู่ของเราให้ใครก็ไม่เอาขอเพียงแต่เธอเท่านั้นผมพายฉันที่จะ